ป๋าคะ วันนี้อากาศดีดี ฟ้าคิดว่านะ เราออกไปเที่ยวทะเลดีไหมคะ เอาอย่างนั้นก็ได้ พ่อตามใจฟ้าเลย ขอบคุณค่ะ ไปเปลี่ยนชุดมานะ อืม เฮ้ย เนี่ยเงินในบัญชีมีเท่าไหร่ อยากไปช้อปปิ้งชะมัด เออ มีแค่พันเดียวเองเหรอ ต้องไปขอปลาสลัดด้วย หนูรักพ่อที่สุดเลย โอ้ก่อนไปทะเล ขอเงินสักหนึ่งแสนบาทได้ไหมคะ หนึ่งแสนงั้นเหรอ เอาปะ ปาน่ารักที่สุดเลย ธรรมดา ไปทะเลกันเถอะค่ะ <laughs> 我说个绝我家要发还波รักจริงมันด้วยดอกอยากบอกให้พ่อช่วยฟ้าหน่อย ล้างแบบหลบลิขสิทธิ์ ไป เดี๋ยวพ่อจะไป เดี๋ยวฉันจะพาไปทะเลนะ น่ารักที่สุดเลย เออ หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อ รักจริงไม่ได้หรอกแค่อยากจะบอกให้พ่อช่วยฟ้าหน่อย เงินในบัญชีไม่พอใช้พ่อโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหม และอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ <laughs> ไป หิวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะพาไปกินอาหารก่อนนะ หิวค่ะ โอเค โอ้ นี่มามาทะเล ไปกินอาหารทะเลไหม ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าป๋ายินดีจะให้ ก็โอเค อืม อ่ะ ถึงละ เดี๋ยวฉันจะนั่งรออยู่ตรงนี้ และเธอถ่ายคลิป ถ้ายอดวิวดี ฉันจะให้เธออีกแสนหนึ่ง ทำละ จริงเหรอ น่ารักที่สุดเลย <laughs> ถ่ายคลิปดีกว่า อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฟ้านะคะ ป้าพาฟ้ามาทะเลด้วยแหละ ทะเลอ่ะ โอ้โห แล้วดู อากาศดีมากเลยค่ะ นี่น้ำเย็นมากเลยนะคะ บ๊ายบาย หนูลงไปแล้วนะคะป๊า โอเค เออขอขวัญตอบแทน ไม่เอาเงินได้ไหมคะ หนูอยากได้กระเป๋าหลุยส์วิตตอง หรือไม่ก็ชาแนลก็ได้ค่ะ โอเค ได้ลูก เย้ น่ารักอ่ะ <laughs> หนูไม่ได้ดื้อและไม่ได้งอแงนะคะ เดี๋ยวดีไปเล่นน้ำกับหนูหน่อยสิ โอเค <laughs> ฟ้ารักพ่อที่สุดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้แนวนี้กันไหมเอ่ย ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะคะ แนวนี้เราไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ชอบชื่นชอบเพลงของพี่เขาอะ แต่แบบ เออ ภาพออกมาไม่ได้ว่าว่าทำยังไงแต่คิดได้แค่นี้แหละค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้นะ บายบายค่ะ ป๊าทำไมมันไม่ซื้อ ลัมโบกินี่เลยอ่ะ จะได้พาหนูกับเพื่อนๆไปไง แต่อย่าลืมนะ ลัมโบกินี่นั่งได้แค่สองคน